เรียกได้ว่าด้อมทานตะวันก็บ่นคิดถึงสาวจีนคนสวย ขุยอันหนักมากเลยล่ะค่ะ เพราะนี้จะครบอาทิตย์แล้วนะคะ ที่เธอกลับจีน ซึ่งด้อมทานตะวันถึงกับร่วมกลุ่มกันไลฟ์สด อาจด้วยว่าคิดถึงขุยอัน เหงาไม่มีอะไรทำ ขุยอันของเราก็เข้าไปในห้องนั้นๆ แฟนๆก็แตกตื่นและดีใจมาก แค่ได้เห็นขุยอันพิมพ์โต้ตอบก็ยังดีก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่แฟนๆที่คิดถึงเธอนะคะ ขุยอันก็คิดถึงแฟนคลับเช่นกัน แต่ด้วยเพราะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก่อน ถึงอยู่ที่จีนก็แอบมีโมเมนต์ใจฟู ให้ดอมชาลีขุยอันได้ฟินจิกหมอนกันนะคะ ที่ล่าสุดขุยอันก็ได้ไปส่งสติ๊กเกอร์ของขวัญให้เน็กชาลี ช่วงไลฟ์สดขายของ แฟนๆก็แห่ใจฟูสิคะ ดราม่าไหนๆขุยอันก็คอย support ชาลีเสมอ ขนาดตอนนี้ขุยอันอยู่ที่จีนก็ยังแวะส่งกำลังใจให้พี่ชาลีในไลฟ์สด ณ จุดๆนี้ก็ไม่รู้ว่าสาวขุยอันคิดถึงใครที่คู้บอนหรือเปล่านะคะ เพราะแฟนคลับชาลีช่อง ซี แอล เอฟ ซี ได้ลงภาพที่มีพี่หมี สุนัขของชาลี และรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงกับเจตสกี ขุยอันก็โผล่เข้ามาคอมเมนต์ รถสองคันนี้กำลังรอฉันอยู่ใช่ไหม งานนี้แฟนคลับก็แตกตื่นกันยกใหญ่ เตรียมแท็กเน็กชาลี ว่าให้เตรียมอุปกรณ์ safety ขุยอันให้พร้อม และดูเหมือนว่าขุยอันจะโผล่ไปทุกที่จริงๆค่ะ ที่เน็กชาลีโพสต์วิดีโอในช่องคงคิง แล้วคอมเมนต์ว่าเมนแรก สาวขุยอันก็เข้ามาเล่นด้วย โดยคอมเมนต์ว่าเมนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับด้านพี่แจน เอ็ม วี พี คนสำคัญของขุยอัน ก็เม้นถามเลยสิคะว่าใครเป็นคนสอนเธอ ตัวอยู่ที่จีนแต่ใจอยู่ที่ไทยแล้วล่ะค่ะสาวขุยอัน เอาล่ะสิคะงานนี้ชาลีต้องเตรียมอุปกรณ์ safety ให้ขุยอันก่อนเธอจะกลับมาไทยแล้วล่ะค่ะ แอดก็เชื่อว่าขุยอันกลับมาไทยเมื่อไหร่ คงรีบบุกไปคู้บอนแน่ๆ